หลักของการปฏิบัติธรรมก็คือสติปัฏฐาน 4 ก็คือให้ตระหนักรู้ที่ฐานกายให้รู้สึกตัวนั่นเอง รู้ขั้นต่อมาคือรู้เวทนา รู้ว่ากำลังรู้สึก สุขบ้างทุกข์บ้างเฉยๆบ้าง เนี่ยให้ตระหนักรู้ ขั้นที่สามก็เรียกว่าการดูจิตคือเห็นว่ากำลังคิดนึกกำลังมีอารมณ์ นี่ให้ตระหนักรู้ ส่วนขั้นที่สี่เนี่ยก็เรียกว่าให้รู้และเข้าใจว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาเป็นธรรมชาติธรรมดา ให้เข้าใจว่าไอ้ก้อนร่างกายเนี่ยเขาเป็นธรรมชาติ มันต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย และต้องเข้าใจว่าขณะที่พูดอยู่นั้นนี่คือความคิดนะเนี่ย แล้วก็ขณะที่มีอารมณ์อยู่เนี่ยมันก็เป็นอาการปรุงแต่งของจิต ต้องเข้าใจว่าจิตคือธรรมชาติรู้จิตตสังขารคือความคิดนึกอารมณ์ เห็นว่าธรรมชาติเหล่านี้ไม่ใช่เรา